โยชิพนักงานเก็บขยะวัยกลางคนแห่งเมืองฟุกุโอกะเขาทำงานกะดึกเป็นเวลาปกติเพื่อนร่วมงานอีก2คนเนี่ยก็ช่วยกันยกถุงขยะแล้วก็เทลงในรถขยะอย่างคล่องแคล่วพวกเขาเนี่ยต้องคุ้นเคยกับขยะที่หลากหลายรูปแบบตั้งแต่ขยะในครัวเรือนเฟอร์นิเจอร์ที่เอามาทิ้งไว้หรือแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์เก่าๆในขณะที่ทั้ง3คนนั่งรถเก็บขยะมาจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งโยชิสังเกตเห็นถุงดำสนิทวางอยู่หน้าประตูมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าถุงขยะปกติและเมื่อทั้ง3ลงไปโยชิก็เป็นคนแรกที่ไปจับและเขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติมันหนักมากกว่าปกติโอ้ยโคโนแบกวาโอโมสุกิรุนี่ดูถุงนี้สิมันหนักเป็นบ้าเลยตัวของโยชิก็ได้พูดกับทาเคชิที่เดินตามหลังมาแล้วในขณะที่ทาเคชิกับโยชิกำลังช่วยกันยกถุงนั้นแต่ก็ยกยังไม่ขึ้นอยู่นั่นเองเคนจิก็เลยเดินมาตามหลังแล้วก็ถามขึ้นมาว่าชูนี้นานิกาให้เทอิรุโนกะแล้วในถุงนั้นน่ะมันใส่อะไรไว้กันล่ะโยชิทากุชิแล้วก็เคนจิทั้ง3เลยช่วยกันแบกถุงนั้นน่ะไปไว้ที่รถเก็บขยะและเมื่อถุงขยะถูกเทลงไปพวกเขาก็ต้องตกตะลึงในสิ่งที่เห็นอยู่ข้างในข้างในนั้นน่ะนะมันไม่ใช่ขยะทั่วไปอย่างที่พวกเขาคุ้นเคยแต่ว่ามันเป็นตุ๊กตาแมเนคินคือรู้จักแมเนคินไหมเอริโอรู้จักค่ะไอหุ่นที่แบบว่ามันเป็นหุ่นเหมือนหุ่นกระบอกใช่ไหมคะก็ไม่เชิงหรอกคือมันจะเป็นเหมือนกับว่าหุ่นที่มีตัวจอยหรือว่าข้อมันจะมีขนาดค่อนข้างสมส่วนเหมือนกับคนนะเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นเด็กผู้หญิงซึ่งมีขนาดตัวใหญ่เลยแหละตัวใหญ่ขนาดพอๆกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยมีผมยาวสีดำขลับดวงตากลมโตจ้องมาอย่างน่าขนลุกแต่ตุ๊กตานั้นน่ะก็เก่าแล้วก็สกปรกมากแล้วก็มีรอยเปื้อนสีแดงๆคล้ายกับเลือดกระจายอยู่ทั่วตัวด้วยโอ้ยชอตโตนั่นเดสกะทาเคชิอุทานด้วยความตกใจโยชิรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัวสุเทเทคุเดไซโทเรคิโมจิวารุยอิเดสึทิ้งๆไปเถอะน่าขยักขยงชะมัดเคนจิพูดพลางเบือนหน้าหนีหลังจากที่พวกเขาทั้ง3ได้ขับรถขยะออกมาจากบ้านหลังนั้นในคืนเดียวกันนั้นนั่นเองพวกเขาก็เจอกับเรื่องแปลกๆพวกเขาเนี่ยขับไปที่บ้านที่ถัดๆออกไปเขาก็เจอกับถุงขยะสีดำขนาดใหญ่อีกใบหนึ่งวางอยู่หน้าบ้านอีกหลังหนึ่งในซอยเดียวกันถุงนี้พวกเขาต้องช่วยกันทั้ง3คนช่วยกันยกและพวกเขาก็รับรู้ได้ถึงความหนักอึ้งและมองหน้ากันแปลกๆเมื่อเทเจ้าถุงนี้อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ปรากฏออกมาพวกเขาแทบตื่นตะลึงมันก็คือตุ๊กตาแมนิคินอีกตัวหนึ่งหน้าตาเหมือนกับตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่เพิ่งทิ้งไปก่อนหน้านี้เหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าในตัวของตุ๊กตาตัวนี้กลับมีร่องรอยเหมือนกับว่ามีการซ่อมแซมแล้วก็มีรอยร้าวของตัวหุ่นอยู่ด้วยในขณะที่เส้นผมสีดำของตุ๊กตาตัวนี้กลับพันอย่างกระเซาะกระเซิงโคเรวานานิเดสึกะนี่มันอะไรกันเนี่ยทาเคชิเริ่มสติแตกแล้วก็หวาดกลัวกับสิ่งที่ได้เห็นโยชิเองก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแต่เขาก็ต้องแข็งใจเอาไว้เขาไม่เคยเจออะไรแปลกๆแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่ทำงานในฐานะคนเก็บขยะ